สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แม่ปูด้วยจ้า อวบขนาด อ้าวสวัสดีค่ะอิซาเบลล่าด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เฮ้ยแม่ลูกสมบูรณ์กันขนาดพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ดนแล้วบ่ได้มาเฮ็ดวิดีโอ เดี๋ยวจะมาเฮ็ดวิดีโอปันพี่น้องเบิ่งคลิปนี้จะพาเดิน ชมป่านะคะ น้องเบลล่าพาเดินป่า ไปเดินป่าจ้ะ เดี๋ยว første gang mor hun er อู้เห็ดอะไรนะ โอ้นะ เห็ดนั่น เอาเบลล่าพาโชโล นาเดเบลล่าดูมวยคอเว้ย <laughs> เบลล่าพาไปชมเห็ด อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น นั่นนั่นนั่นเห็ดอหย่างพี่น้อง เห็ดขอนอะไรไม่รู้ ไปชมป่าไปเดินป่า บรรยากาศที่เดนมาร์ก กลางเดือนมกรา อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 7-8 องศา มีลมหน่อยๆจ้ะ เขาก็ไม่ยากออกกำลังกาย
Mudder. Der er mudder.
อู้ จ้ะขี้ตม ไป ขี้โคลน
Kig foran.
ขี้โคลนค่ะ
Kig på en kat.
จ้ะดีมากลูกพูดไว้ภาษาไทย เพื่อจะได้กลับบ้านเนาะ มิซุยไทยแลนด์ <laughs> เบลล่าตัวเป็นสาวเลยได้สิสูงเท่าแม่เลยเด้ใช่ไหมเบลล่า จะสูงกว่าแม่แล้วเบลล่าปีหน้าเนี่ย เอาเบลล่าเราจะเดินยังไงคะตรงนั้นมีขอนด้วยนะคะ
Mor, jeg fik en på mit hoved.
เหรอ เบลล่าวิคิคามิเกม
Jo.
อันนี้
Ja, mor, der er et sted, hvor den ligger ned. Så, mor, vent lidt.
นานมากแล้วไม่ได้เฮ็ดวิดีโอแม่ เมื่อนี้ก็เลยถือโอกาสไฮ เบิ่งนะขอนไม้อย่างมา ล่มตั้งนี่ โอ้อิซาเบลล่าทำไมเบลล่าไม่พาแม่มาเดินเล่นอย่างนี้มั่ง Mor vidste ikke, om man kan godt gå rundt om den her syge.
Nå.
หอบแล้วนี่บ่ค่อยได้ย่างออกกำลังกายนี่น้ำหนักขึ้นหลาย พี่น้องเอ้ย พอดีได้นี่ เราต้องดูแลร่างกาย
Man kan se søen derude.
แค่ไหม
Ja.
โอเค มองเห็นทะเลสาบสันว่าเบลล่าวะ อุ้ยอันนั้นเห็ดหรือว่าอะไรเบลล่า
Hvad?
ตรงนั้นน่ะเห็ดเหรอตรงนู้นน่ะ
Hvor?
ไม่ใช่หรอกมั้ง
Hvor?
นู่นตรงนั้นไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Nej, det er det ikke, skat. Kom.
Det er ikke svamp. Det er bare sådan noget ind i et træ.
Ja. เหนื่อยเหรอคะ เหนื่อยแล้วลูกฮะแม่เหนื่อยเลย แม่เหนื่อยเลย ฮะ
Jeg er træt.
Er du? <laughs> Vi er ude træning, eller? Det skal vi gå hver uge, det der.
Jeg vil... Nej, mor, jeg vil hellere være hjemme og spille computer.
Det er det, du skal ikke gå.
Hvorfor ikke?
Vi skal ud til natur og få frisk luft.
Nå, okay. Må jeg se, man kan se søen?
Ah, ทะเลสาบ Er vi halvvej nu?
Ja.
Jo, det er godt.
Det er halvvejs.
Så. พาเบลล่าไปซื้อปีโป้ ตอนนี้ก็เลยมีข้อแม้ว่า
Hvor er den her?
เอา อะไรได้น่ะ โอลิโอลิเบลล่าทางนี้เหรอ เกิดว่าถ้าจะกินปีโป้ต้องพามาเดิน ไอ้สินะ มันจะง่ายเกินไปนะ ถ้าเกิดว่าให้เลยนะ ก็เลยระหว่างทางเขาก็ขับรถเข้าป่าก่อน จะไปซื้อ ปีโป้ให้น้องเบลล่า ร้านพี่คนไทยแถวนี้แหละ เสื้อตัวใหญ่มากเลยนะเบลล่า <laughs> โอ้ยธรรมชาติสวยงามนะลูกเนาะ สวยงามไหมคะเบลล่า ธรรมชาติสวยงามไหมคะ
จ้า
เบลล่าบอกว่า ธรรมชาติสิ ธรรมชาติสิ ธรรมชาติสวยงาม <laughs> ปีนขึ้นเขา อ๋อเดินขึ้นเขาลงเขา
Er du ved at blive træt?
Ja. Er du ikke?
Nej.
Åh, det er godt. Skal vi gå to gange?
Det er bedst, vi går her.
เบลล่าเป็น ไกด์นำเที่ยวเพราะว่าเบลล่าเขาจะมาเดินกับทางโรงเรียนเขานะ อู้ ทำไมมันชันขนาดนี้ล่ะลูก อู้อู้อู้ <laughs> เฮ้ย อย่าสิเถอะ เอา นี่แหละพี่น้องเอาอิซาเบลล่าทำไมมันจืดอย่างนี้ล่ะคะลูก Can we go for me ฮะ
Kan vi være nemt? Det er bare lidt
ยามหิมะแต่บ่มีหิมะ
mudret her.
ฮะ อู้ Det er ikke godt det der, honey.
Det er kun lidt mudret.
Bella, min mor sko, den duer ikke. ไป เวลาหน้าเห็ดนะ ชวนนางนะไม่อยากเข้าป่าเลยเบลล่า นางกลัวเห็บ ที่เรียกว่า skovfluen ว่าไว้ใช่นุ พาทัวร์ พาเดินทัวร์นะจ๊ะคลิปนี้ พามาชมป่า ป่าเดนมาร์กช่วงกลางๆกุมภา เว้าไปนำย่างไปนำเริ่มหอบเลยพี่น้อง บ่ได้ฝึกฝนปานใดเด้ ขาดการเอาเบลล่า Kan vi gå dernede? Kan vi gå den her vej nu? Hvor er vand hen?
Det der.
Er det nu, vi skal gå her? Det kan man ikke, skat. Bella, det er meget vand. อู้มีหงส์ด้วยตรงโน้นเบลล่า det er svane, skat. Der มันมีหงส์ Er du sikker på, at vi kan gå her, skat?
Eller nej, det kan vi ikke.
ฮะ
Det kan vi ikke.
Hvor skal vi hen så?
Vi er nødt til at gå tilbage.
Er det rigtigt? Er det rigtigt?
Vi er nødt til at gå tilbage.
Går I tilbage også?
Ja.
Nå, jeg tror, man kan gå rundt om syd.
Nej.
นึกว่าเดินรอบมันเดินอ้อมไม่ได้
Vi kan kun gå lidt.
ฮะ
Vi kan kun gå lidt.
Er du sikker på det?
Ja.
Men hvor så det?
Mener du, at du vil gå helt rundt?
ฮะ Jamen, prøv lige at se her, folk kan godt gå her.
Okay. Kom så.
เบลล่าบอกว่าต้องเดินกลับเพิ่นวะ แม่ก็เลยเห็นทางนี้ไม่ได้เหรอลูก ไม่รู้ว่าจะไกลส่ำใดนั่น เผื่อเราจะไปถึงฝั่งนู้นเราก็อ้อมไปตรงนู้นแล้วก็กลับไปหารถเรา Isabella, mor synes ikke, der var. ฮะ Kan man det? Kan du godt gå her? Det er vand, skat. Du kan ikke gå her. Er det godt være, at vi går tilbage, Bella? Kom. Om sommeren måske kan man godt. Når der ikke er vand her, ikke? ไปไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ เราต้องเดินกลับแล้ว โอ้ย เกือบเปียกหมดเลยพุ่นนะ Skal vi gå den vej op?
Hvordan?
Okay.
Det var det samme vej, mor.
เป็นสาวแล้วเป็นสิวแล้วตอนนี้ น้องเบลล่า Skal vi gå her? Vi skal have den ned, skal. Pas på, ikke? Går du den vej?
Jeg har ondt i benene.
Nå. หลงหง
Svane! Hej! Hvordan er du? Har du det godt?
Ja, det tror mor da. ไป เดินอย่างกลับทางเก่าแล้ว
Så.
Ja. ขากลับแล้วนะจ๊ะนี่นะ เดินกลับทางเก่า เพราะมันไปต่อไม่ได้ มันจืน เอาเต้นให้ดูหน่อย Næste gang, så skal vi have madpakker med.
Nej, mor, jeg gider ikke være ude så lang tid.
Nej, nej, men man kan stadigvæk få nogle med også. นู่นหงตัวนู้น อ๋อ เดี๋ยวแม่ตก เดี๋ยวแม่ตก เดี๋ยวแม่ตก
Det er en svane.
อ่ะ มันคิกซะ เดินกลับมาแล้วนะจ๊ะ พาไปชมบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศ เมื่อนี้มีแดดเลยจ้ะ ครึ้ม สองแม่ลูกเราก็มาเดินออกกำลังกายเนาะ มาในป่า ขับรถมาประมาณเนี่ย ป่าเห็ดที่มาปลูกมาเก็บน่ะ
Det er ikke den her vej.
ฮะ Er du helt sikker på? Jo, det er det der skal. ไป ไป เรามาสอนกุ้งเนาะ แต่ไม่มีหรอกตอนนี้นะ มันหนาว ไป กลับบ้าน พาเบลล่าไปซื้อปีโป้ รถแล้ว ตอนนี้เราจะไปซื้อปีโป้ เอาไหมปีโป้ ปีโป้ ไปร้านไทยจ้ะ